สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไม่เล่น Minecraft 1.8.1 นะครับ วันนี้ก็ผมจีอาร์นะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ ก็เลยมาเล่น นี่ก็ หาแกะก่อนนะ กด W สองครั้งจะเป็นวิ่งนะครับ เซิร์ฟนี้จูด ยิ่งกดวิ่งกดตีก็จะแรงขึ้น ทำการหาที่ดินก่อนนะครับถ้างั้นอ่ะ มัน จะกินหมู หมู จะกินหมู ขออีกทีนึงหมู หมู ไม่ได้กิน ฟาวเลอร์ หลังจากตัดภาพมาตอนหาที่ดินนะครับ ผมก็น่าจะเจอแล้วล่ะมั้ง นี่แหละมั้ง ตรงนี้แหละ ที่ดินทำกิน ล่าสุดของเรานะครับ เราจะมา แถวนี้แหละ ถางหญ้าแป๊บนะ ให้มันสะอาดสะอาดขึ้นหน่อย ทำการวางโต๊ะ coffee table จุ๊บจุ๊บ อย่างนี้ แล้วก็อย่างเอ้ย ไม่ใช่อะไรนี้วะเอาสติ๊กวางไว้อย่างนี้ สองอันนะครับ แล้วก็เอา หิน copper stone นะครับ เอาวางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ ขุดทำการขุด เพื่อเอามาทำเป็นบ้านนะครับ เอาดินมาทำเป็นบ้านมันจะเท่มาก ตรงไหนนะ ก็จะประยุกต์กันเอานะครับ เอาดินมาทำเป็นบ้าน มันไม่ว่องอ่ะ อยากได้แบบว่องๆอ่ะ ถึงโต๊ะเดี๋ยวผมตัดภาพไปดีกว่ามั้งหรือไม่เอา หรือจะดูผม ทำ ขุดดินอะ ยังไงอะ สักพักนะ ใกล้ละ ใกล้ความจริงละ พังซะละ งั้นเดี๋ยวตัดภาพไปตอนทำบ้านเสร็จแล้วกันนะครับ หลังจากตัดภาพมาตอนจะสร้างบ้าน ตอนขุดดินเสร็จนะครับ นี่ก็ สภาพบ้าน ตกแต่งเรียบร้อย บ้านแมงมุม ขาแมงมุมนะครับเนี่ย ที่เตียงนอนนี่ก็อุปกรณ์นะครับ นี่ ซุปเห็ดนะครับ เอาไว้กินเล่น เดี๋ยวปลูกข้าวเสร็จเดี๋ยวมาทำเค้กกินกันนะครับ รอก่อน รอมันขึ้นก่อน นี่ก็ที่ชมวิวนะครับ อลังการ ตรงไหน นี่ก็ข้าวปลูกไว้ นี่ก็ ชูการ์เครต้นไผ่ นี่ก็ ชูการ์เค ว่าไงพี่เชี่ยว อยากดังเหรอ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จะถ่ายคลิปอยู่ เอ้า เอาละครับ ทำการขุด ต้นไม้ก่อน เออ เดี๋ยวก็รู้ อัพโหลดไม่อัพโหลดอะ ทำการขุดต้นไม้แป๊บนึงนะครับ แป๊บนะครับ เดี๋ยวทำการ นี่ก่อน ให้มัน ต้องการสตริก เพื่อไป อะไรมากมาย
พี่ล็อกมายัง
โอ้ เสียง นี่เพื่อนผมเองนะครับ น้องจ่า
มันไม่ได้ยิน
เออ ไม่ได้ยินหรอก
ได้ยิน
ใช่ไม่ได้ยินเสียง
เฮ้อ
ได้ยิน
เดี๋ยวก็รู้ ได้ยินไหมจ่า เนี่ย
รอบเรา
อันนี้ก็นี่นะครับ เป็นอะไรอ่ะ ผมขุดเป็นเหมืองไว้นะครับ
แถบ NA คุยคนเดียว
นี่ ผมก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวผมจะขุดดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง รอข้าวโต
ตอนยายทำตอนลองฟังดูแล้วได้ยินด้วย งั้นไปอาบน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมา บอกพี่ล็อกด้วย
เออ เดี๋ยวบอกพี่ล็อกเอง เฮ้ย iron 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 ทำการเผาแล้วจะได้ถังได้อะไรมาเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกที iron ทำอะไรได้บ้าง เออ เดี๋ยวหา redstone ไปทำอะไรเล่นดีกว่า เดี๋ยวคลิป2จะทำปืนใหญ่กันนะครับ เผื่อก็ไปเล่นออนไลน์คลิป2กัน น่าจะไปเล่นกับเพื่อนนะออนไลน์อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเหมือง เหมือง เอาแล้วตะลุยเหมืองกันดีกว่า คลิปนี้เจ๋ง
เปิดเพลงให้เจด้วยดิ
อ๋อ ยุทธโดอัศจรรย์เด็ด
เนื้อเพลงเขียนไว้ให้แล้ว
โอ้ยเสียงดังลั่นนี่ก็คือตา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 เจนะครับ คนนี้ก็เป็น นักร้องนำนะครับนักร้องนำจากวงอะไรตาเจ แจ็คสเปโร่ใช่ปะ
เออแล้วเราดูไปแล้วเหรอ
โอ้ นี่มัน
พูดกันได้ไหมเนี่ย
เอ้ย iron เอ้ย redstone อันนี้ก็ สุดยอดมาก iron ออนนี้ก็ขุดยากหน่อยนะ iron เอ้ยไม่ใช่ดิ redstone redstone นี่ก็เป็นน่าจะเป็นถ้ำ spider นะ ที่เราๆกัน อันตรายมาก
ไม่รู้ว่า
โอ้เสียดายมาก เฮ้ยเอาเดี๋ยวนี้เรายากจน เจ๋งเจ๋ง
นี่อะไร
โอ้
ไปอาบน้ำแล้วอ่ะ
เป็นชาวล็อก ได้ก็ได้มาเยอะเลยนะขออีก2อันก่อน พอละไปละ ไปลุยต่อดีกว่า วู้เย่บิช โอ้ยยายแมงมุม ยุบ ยุบยุบเอ้ย มีอีกทางหนึ่ง เอ้ยรางรถไฟ ยากค่ะยาก เอารางรถไฟไปทำเล่นดีกว่า เท่น่าดู วันนี้ผมปิดซอมบี้ไว้นะครับเฮ้ย หลอนนะพูดกันบ้างดิ คนในทีเอสอะ เสียงเกมมาอย่างนี้ไม่ชอบเลยอะ โอ้ย ไอ้ทองทอง ทอง จุ๊บ ปุ๊บ ตูดุน อู้ อู้ ทำไมเหมืองมันอลังการอย่างนี้ อ่ะเฮ้ย เฮ้ยลาวา อู้
ครูเขาไม่กลับมาก่อนนะครับ ครูก็ฝากคุณแม่ครับ
กลับทางไหนเนี่ย เราใช้นี่ ทางกลับน่าจะเป็นทางนี้นะ
ต่อยเพื่อนครับ
โอ้ สุดยอด โอ้ยกลับทางไหนละเนี่ย เอาแล้ว กลับ ทางไหน โอ้ย น่าจะกลับทางนี้นะ โอเค กลับทางนี้แหละ หลังจากตะลุยเหมืองมาแต่ก็ตะลุยเอ้ย ตะลุยก็ไม่นี่ตะลุยก็ นิดหน่อย ถ้าเปิดซอมบี้เดี๋ยวจะเจอสไปเดอร์ เดี๋ยว หลังจากเจอทอง ทำการเผาทองก่อน เผาทองเสร็จ เอ้ย มันโตยังนะข้าวอะ ให้มัน รางรถไฟนี่เดี๋ยวก็จะทำดัดแปลง เป็นอะไรได้เยอะแยะเดี๋ยวค่อยดัดแปลง ทองอะไรแล้วเอา iron ไป iron เดี๋ยวเอา iron มาทำเป็นอ้าว แป๊บนะแป๊บนะ เอาอะไรมาทำเยอะแยะ นะรอ iron ก่อน ช้าจัง โอ้ย iron นานจัง ค่อยมาเอาดีกว่า ลองไปไว้เอา อันนี้ไว้อันนี้ไว้แล้วก็ อันนี้ไว้นี่ โอ้แค่นี้แหละ เฮ้ยอย่าเพิ่ง นี่ก็เป็นเรือนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลุยเรือกัน ขอนอนก่อน น่ากลัว น่ากลัว งั้นเดี๋ยวไปเจอกันคลิป2นะครับ สวัสดีครับ